การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem-based Learning สู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางภูริชยา อินบุญส่ง ครูโรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตห้าค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง ตั้งอยู่ ตำบลบ้านตาล อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบ อาชีพหลักของผู้ปกครองและชุมชน คือการทำสวน นักเรียนส่วนใหญ่จึงให้ความสนใจเกี่ยวกับผลไม้ในชุมชน เนื่องจากในชุมชนหรือที่อยู่อาศัยของนักเรียน มีผลไม้หลากหลายชนิด เช่น ลำไย อินทผลัม และกล้วยเป็นต้น ครูผู้สอนจึงคิดหัวข้อเรื่องของกล้วย ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีราคาต่ำกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆ โดยที่ครูนั้นต้องการให้นักเรียนคิดหาทางแก้ปัญหา และสามารถทำให้ผลไม้นี้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ครูผู้สอนจึงได้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ในรายวิชากิจกรรมชุมนุม โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem-based Learning ทำให้นักเรียนเกิดทักษะในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และคิดอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียน และได้ลงมือปฏิบัติมากขึ้น ยังมีโอกาสออกไปแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา กระบวนการพัฒนา ขั้นที่หนึ่ง กำหนดปัญหา ครูผู้สอนสร้างสถานการณ์ต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียน โดยครูสอบถามนักเรียนว่าที่บ้านนักเรียนปลูกอะไรบ้าง และนำมากำหนดปัญหาต่อไป ขั้นที่สอง ทำความเข้าใจกับปัญหา ครูผู้สอนจะกระตุ้นให้นักเรียนด้วยคำถาม หรือการเสริมแรง เพื่อให้นักเรียนทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาที่อยากรู้ โดยเน้นให้เกิดการระดมสมอง โดยเริ่มจากการไปสำรวจในพื้นที่จริง นักเรียนทำการเก็บข้อมูลของต้นกล้วย จากนั้นจึงร่วมกันคิดถ้าหากนำกล้วยมาแปรรูปเป็นเมนูขนม จะทำเป็นเมนูอะไรได้บ้าง และสามารถเพิ่มมูลค่าของกล้วยได้หรือไม่ ขั้นที่สาม ดำเนินการศึกษาค้นคว้า นักเรียนดำเนินการศึกษาค้นคว้าอย่างเป็นระบบร่วมกัน โดยนักเรียนร่วมกันเสนอเมนูขนมที่ทำมาจากกล้วย โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการสืบค้นข้อมูล จากนั้นจึงหาข้อสรุปโดยครูผู้สอนคอยให้คำชี้แนะและอำนวยความสะดวก ขั้นที่สี่ สังเคราะห์ความรู้ นักเรียนแต่ละคนสังเคราะห์ความรู้ที่ได้จากการค้นคว้า โดยมีการนำเสนอกันภายในกลุ่ม เพื่อหาข้อสรุป ขั้นที่ ห้า สรุปและประเมินค่าของคำตอบ นักเรียนนำข้อสรุปที่ได้มาสร้างเป็นองค์ความรู้ใหม่ และเลือกวิธีที่จะนำเสนอสู่ภายนอก ขั้นที่ หก นำเสนอและประเมินผลงาน นักเรียนนำองค์ความรู้ที่ได้ไปนำเสนอตามวิธีการที่กำหนดไว้ เช่น การนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปนำเสนอให้แก่บุคคลอื่น ๆ ทดลองชิม และเก็บข้อมูลต่อไป และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem-based Learning สู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เรื่องของกล้วยๆ ทำให้นักเรียนเกิดทักษะในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และคิดอย่างสร้างสรรค์ โดยนักเรียนได้นำกล้วยที่เป็นพืชที่มีทุกๆหลังคาเรือนในชุมชน นำมาทำอาหารแปรรูปอย่างสร้างสรรค์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า กล้วยแก้วบัวลอยอัญชัน ซึ่งทำให้นักเรียนเกิดรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมในอนาคตต่อไป